สติ๊กเกอร์ สวัสดีครับ
ดีครับ กับ ช่อง NC2 TV เย
เย้
้
วันนี้เราจะมารีวิวสติ๊กเกอร์นะครับนี่เป็นสติ๊กเกอร์
ครับ ซิกู
แปะ
ไม่
ของเล่นเด็กนะเป็นสติ๊กเกอร์ตัวนูนนะครับ นี่ก็จะมีแบบหลายรูปเลย มีเป็นรูป ปลา รูปสัตว์นะครับนี่
ดี
รูปสวนสัตว์โอ้โหเยอะแยะเลยนี่
โอทักซี่
ไหนเปอร์ป๊าป๊าขอดูนี้หน่อยโชว์ให้เพื่อนๆดูหน่อยสิ นี่ครับก็จะมีแบบ รถเยอะแยะมากเลยนะ
เยอะมาก
รถตำรวจรถดับเพลิงรถพยาบาลรถปูนรถโอ้โหเยอะแยะเลย เดี๋ยวเรามาแปะเล่นกัน นะหาที่แปะเล่นกัน
ครับ นี่ก่อน
อันนี้สั่งมาจาก Shopee นะ <laughs> โอเค
โอเค กดแชร์เป็น
กดแชร์
กำลังใจ น้องเจ้าปูด้วยครับ
ขอบคุณครั
ครับ
บ
ดู
โอเคเดี๋ยวเรามาแกะเล่นกันดีกว่า
ตัว
มา
มา
ไหนแกะดูสิ
เก็บ ซี่
ว้าวเอาแรกเอาทีละอันนะครับ
ว้า เฮ้ครับ
เอาทีละอันนะเดี๋ยวเราเก็บอันนี้ก่อนนะมันเยอะลูก นี่
นี่
เอาทีละอันไหนแกะดูซิมีอะไรบ้างโอ้โหเยอะเลย
ไปบัง โอเค
ว้า
ว้า
ว นี
นี่
ไหนให้เพื่อนๆดูหน่อย นี่นะครับนี่
นี่
สติ๊กเกอร์
นี่คือ
เดี๋ยวเรามาติดอะไรกันดีลูก
ติด
นี่เดี๋ยวเราจะมาติดโรงจอดรถ ซิ่งของเราดีกว่า โอเคครับ ต่อไปเราติดรถอะไรกันดีครับ ไหนชอปเปอร์อยากติดรถอะไรครับดูซิโอ้โห เยอะเลยทีเดียว มาเดี๋ยวเรามาเลือกติดกันครับ เอามอเตอร์ไซค์บ้างไหม มอเตอร์ไซค์บ้างดีกว่าเอาเดี๋ยวนะ เอามอเตอร์ไซค์คันไหนดีลูก มอเตอร์ไซค์คันนี้นี่มอเตอร์ไซค์คันเล็ก นี่คันนี้เลย ติดเลยครับเปอร์อยากติดตรงไหนติดเลย โอ้โห สวยไหม ดูฝีมือชอปเปอร์ติดนะครับ เนี่ยตรงที่มันโล่งๆเนี่ยเดี๋ยว ติดให้เต็มเลยลูกมันจะได้แบบ สวยๆนะ เอาอะไรดีครับต่อไป เอาเป็น รถอันนี้รถพยาบาลละกันครับ19119นี่อันนี้เลยเนาะ ติดรถพยาบาลกันครับแกะเลย นะครับติดตรงไหนติดเลย อยากติดตรงไหนติดเลย โอ้โห ติดตรงนั้นเหรอลูกสวยไหม สวยมากเลยเหรอ <laughs> นี่ตรงนี้ยังว่างอยู่เลยนะตรงนี้ก็ว่างนี่ก็ว่างนี่ก็ว่างนี่ นี่นะ มาดูผลงานของน้องชอปเปอร์กันว้าว ติดอะไรไปแล้วมั่งเนี่ยลูก โอ้โห เดี๋ยวขอซูมดูหน่อย ทำไมไปติดอัดกันอยู่ตรงนี้หมดเลยครับโอ้โหเยอะแยะเลย ทำไมไปติดอยู่มุมเดียวเลยครับ <laughs> โอ้โหไหนติดอะไรอีก ไม่ติดรถแท็กซี่เหรอลูก ไหนติดแท็กซี่ซิ่งเหรอโอ้อันนั้นไฟเขียวไฟแดงนี่ไฟเขียวไฟแดงติดแถวนี้ โอ้โห โอ้โหนี่ดูสิ ดูสิครับโอ้โห น้องชอปเปอร์เอาไปติดอัดกันอยู่ตรงนั้นหมดเลย แล้วก็ตรงนี้นะนี่ โอ้โห นี่นะครับ อันนี้จะเป็นรูปสัตว์น้ำนะสัตว์ทะเล เดี๋ยวเราเอาไปติด ตู้เย็นกันดีกว่า มีสัตว์ทะเล แล้วก็มีนี่อันนี้จะเป็นพวกสัตว์ป่า ช้างม้ายีราฟเสือสิงห์ มีไหนอีกครับ อันนี้ก็เป็นสัตว์ป่าเหมือนกันอ่ะโอเคเดี๋ยวเราเริ่มจากพี่หมีก่อนเลย ชอปเปอร์แกะพี่หมีออกมาเลยครับ โอ้โหพี่หมีออกมาแล้ว อ่ะติดตู้เย็นกันนี่ ไหนเปิ้ลติดตรงไหนครับ โอ้เอาตรงนั้นเลยเหรอลูก นี่ยีราฟอันนี้ครับนี่ ยีราฟสีเหลือง โอเค แกะยีราฟออกมาเลยครับ แบบสูงๆเลยครับ อ่า แม่นุ่นมาแล้วเดี๋ยวให้แม่นุ่นพาชอปเปอร์ติดดีกว่า
นี่ ติดรถก่อนแม่แกะให้แมคโครไปติดครับ
อ่า ไหนดูซิติดอะไรครับไหนป๊าป๊าดูหน่อย
โอ้แมคโคร
โอ้โหรูปรถอะไรครับ
อ่ะติดเลยครับ
รถแมคโครเหรอ
โอ้ โห
โอ้โห
นี่
รถแมคโคร ติดแน่นๆนะโอเค
อ้าว นี่อ่ะ เอารถบัสไปติดกันโอ้เปอร์ติดอะไรอีก ติดนี่ดีกว่านี่อะไร นี่อะไรครับ อะไรเอ่ยแท็กอะไร
รถแท็กซี่
แท็กซ
แท็กซี่สีฟ้า
ี่โอ้แท็กซี่สีฟ้าไปติดก่อนเลยติดตรงไหนติดตรงไหนโอ้ติดข้างรถบัสเหรอครับ
ที่ปา นี่คน
โอ้โห
โอ้นี่ ต่อไปนี่ นี่รถอะไรครับทำอะไร รถอะไร
วัด
ตำรวจ
วัด
นี่ติดตรงไหน
โอ้โห
โอ้โหชนกันหรือเปล่าเนี่ย
รถชนอ่ะเปอร์ เปอร์ทำรถชนกันนี่ไง รถมันชนกันเลยลูก
นี่ ต่อไปติดตรงไหนครับนี่นี่อะไรเอ่ย
เห็นไหม
วัด
ตำรวจ ติดเลยครับติดตรงไหน
นะครับ
ติดตรงนี้โอ้โหต่อกันเลยเหรอ
จบ
นี่ รถพยาบา
ไม่บาย
ล
โอ้โหอัปเปอร์ติดเลย
ติดตรงไหนครับรถพยาบาล โอ้โห
โอ้โห ต่อแถวกันเลย
เดี๋ยว
แล้วก็อะไรอีกนี่นี่อะไรเอ่ย
โอ้ย
รถอะไร
กด
นี่อะไรครับ
ครับ
แท็กอะไร
แท็กซี่อีกแล้ว
แท็กซี่
แท็กซี่สีเหลืองเอาติดเลยครับ โอ้โห แล้วก็ นี่ รถปูน ติดเลยครับ เอารถดับเพลิงอีกคันดีกว่า
เปอร์ติดเสร็จยังครับติดเสร็จแล้วเหรอ ไหนดูซิดูผลงานของชอปเปอร์หน่อย โอ้โหเต็มตู้เย็นเลย ว้าว ดูผลงานชิ้นโบแดง โอ้โห ดูผลงานเขาซะก่อน
ติดต่อ แกะจากรถมาติดตู้เย็นต่อ แท็กซี่ซิ่งมาแล้วครับนี่ติดเข้าไปเลย หาอะไรลูก แต่งแท็กซี่สีชมพูด้วยดีกว่าอ่ะเปิ้ลแต่งอ่ะแต่งแท็กซี่3คันนี้อ่ะแต่งแท็กซี่
แม่ครับ ครับ
นี่วันนี้เราจะมาแต่ง ติดชอปเปอร์ดีกว่า <laughs>
แม่ครับ
ติดชอปเปอร์ดีกว่า จึ๊บ <laughs>
ไหนโอ้โหชอปเปอร์ติดรถซิ่งเหรอ
ชึบ โอ้โห
โอ้เอามาติดรถ
โอ้โหติดรถตู้อะครับเป็นรถตู้ลายปลานี่
โอ้โหหน้าเปอร์ไปทำอะไรมา หน้าไปทำอะไรมาโอ้โห เป็นมัน
เปิ้ลลองไปส่องกระจกดูสิส่องดูสิหล่อไหม
เป็นมนุษย์รถเหรอ
เปิดกระจกดูสิ โอ้โหส่องดูตัวเองเหรอ